ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่ comeback ทีเด็ดเครื่องจับเท็จ หลังจากเรื่องราวซาไปได้สักพักจากการที่เคยเป็นคดีที่ฮอตฮิตสุดๆ เมื่อบรรยากาศเริ่มคลายลงกระแสสังคมเริ่มลดลง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มเปิดฉากสอบสวนคดีน้องชมพู่อีกครั้ง โดยนำบุคคลที่ใกล้ชิดและสามารถเข้าถึงตัวเด็กหญิงวัยสามขวบ ที่หายตัวไปและพบเป็นศพบนภูหินเหล็กไฟ ใกล้กับหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร นำมาเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อเป็นการค้นหาความจริงของคดีนี้ ด้วยกระบวนการอันเป็นวิทยาศาสตร์ จากคดีดังที่เกิดเหตุระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤษภาคม ปีที่แล้ว แปด เดือนผ่านไป ไม่ได้ว่าคดีจะเงียบหายไป กลายเป็นความตายอันมืดมน เริ่มมีการนำตัวคนในครอบครัวของน้องชมพู่มาสอบปากคำใหม่ และเข้าสู่กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลุงพลหรือชัยพลวิภากับนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋น ภรรยากลายเป็นที่จับตามองกันอีกครั้ง ในวันที่เดินทางมาเข้าเครื่องจับเท็จก็ยังได้รับความสนใจพอสมควร มีแฟนคลับมาให้กำลังใจกันอย่างไม่น้อย ขณะเดียวกันผู้ที่สนใจติดตามคดีนี้ได้กลับกลายมาลุ้นกันอีกครั้งว่าลงเอยจะสามารถไขปริศนาการตายของน้องชมพู่ได้หรือไม่ ถ้าจำกันได้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขได้เปิดแถลงความคืบหน้าคดีเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเข้านั่งเก้าอี้ผบตรใหม่ๆ ผลการแถลงวันนั้น คนจำนวนไม่น้อยรู้สึก ไม่สะอกสะใจเพราะไม่ได้บ่งชี้ว่าใครเป็นคนฆ่า แต่คนอีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นการอธิบายให้ความเห็นถึงกระบวนการการทำคดีที่มีขั้นตอนเป็นมาตรฐานดี ประมาณว่า ถ้าถึงวันนั้นตั้งข้อหากับใครก็พอจะเชื่อมั่นได้ หลังจากการแถลงเมื่อเดือนตุลาคมก็เหมือนจะเงียบไป แต่พอเข้าสู่ปีใหม่คดีก็เริ่มกลับมาสู่การกระบวนการอีกรอบ ฟังจาก พลตำรวจตรีสันสุขวัฒน์รองผบช.สพท.อธิบายว่า เป็นการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อวัดคลื่นหัวใจและความดัน ขั้นตอนนี้ถ้าหากมีการโกหกปฏิกิริยาภายในจะแสดงมาในรูปแบบกราฟ จากนั้นผู้เชี่ยวชาญก็จะนำกราฟมาวิเคราะห์สรุปผลส่งให้พนักงานสอบสวนภายใน สามสิบ วันเพื่อประกอบในสำนวนคดี ขอยืนยันว่าเครื่องจับเท็จที่นำมาใช้กับลุงพลและป้าแต๋นมีมาตรฐานสากล ถือเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ผ่านมากระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จเคยใช้ประกอบคดีสำคัญมาแล้ว เช่นคดีเสริม สาครลาด และคดีหมอวิสุทธิ์ฆ่าหมอผัสพร โดยผลจากการเข้าเครื่องจับเท็จของทั้งสองคดี เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่ศาลรับฟัง ฟังแล้วคงมีคนเริ่มหนาวหนาวร้อนๆ เอาเข้าจริงๆคงไม่ได้ตั้งใจฆ่าอาจเป็นแค่เผลอพลั้งยอมรับสารภาพโดยดีจะได้ลดโทษลดความผิดลงได้ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณทนายโนบิที่ชื่อว่าโนบิตะรอเยอร์ได้ชี้แจงนะครับถึงสามเหตุผล โดยมีข้อความดังนี้ทนายโนบิได้ชี้แจงเหตุผลสามข้อที่ได้ยุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงพลคือ หนึ่ง หมดกำลังใจเนื่องจากบรรดา fc ลุงพลเข้ามาด่าว่าและใส่ความว่าเป็นนกสองหัวเป็นคนไม่ดีเข้ามาหาลุงพลมาสืบความลับไปให้หมอปลาและอื่นๆจนเกิดความท้อใจและเสียใจ ข้อที่สองหลังจากที่ลุงพลได้เกิดความไม่เข้าใจกับหมอปลาก็ส่งผลให้ความไว้วางใจและความเชื่อใจระหว่างลุงกับทนายความเกิดความห่างเหินขึ้นมีช่องว่างจนการทำงานเกิดความลำบากการติดต่อการประสานงานการนั้นเริ่มลดลง ข้อที่สาม ลุงพลเพิกเฉยและไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำ ที่หวังดีในประเด็นเครื่องดักฟังเพราะทนายโนบิได้ให้ความเห็นว่าเรื่องดังกล่าวควรจะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ว่าเป็นของใครกันแน่หรือไม่เช่นนั้นก็ให้เดินทางไปเปิดใจคุยกับหมอปลาพี่น้ำฟ้าเป็นการส่วนตัวสี่คนที่เพชรบุรี จะได้ตัดความเคลือบแคลงสงสัยในใจและจะได้กลับมารักษามัคคีกัน เพราะพายุลูกใหญ่กำลังจะมาศึกนอกก็มาจะทะเลาะกันไม่ได้ แต่ลุงกลับไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำดังกล่าวและกลับมานำเรื่องดังกล่าวมานำเสนอผ่านสื่อและยูทูบเบอร์ทำให้ปัญหายิ่งเกิดความบานปลาย เกิดความขัดแย้งและทำให้หมอปลาและพี่น้ำฟ้าตกเป็นผู้ต้องสงสัยของสังคม ว่าเหตุใดจึงทำเช่นนั้น ทั้งๆที่ยังไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงใดๆอย่างรอบคอบด้วยเหตุผลข้างต้นสามประการจึงทำให้ผมขอยุติบทบาท การเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงพลจึงเรียนมาเพื่อทราบขออภัยหากทำให้หลายท่านต้องผิดหวังทนายโนบิ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า แนะนำแล้วไม่ทำตามก็เกมเถอะค่ะต่างคนต่างอยู่แล้วแต่กรรมของแต่ละคนค่ะรักทั้งสองฝ่ายนะคะยิ่งตามยิ่งติดตามเราก็ยิ่งทุกข์ไปด้วยนะคะตัวฉันนะถัดมานะครับบอกว่าถ้าเราแนะนำไปแล้วเขาไม่ทำตามก็ปล่อยเขาไปนะทนายโนบิคนลืมตัวไม่ต้องไปสนใจปล่อยไปตามเวรกรรมเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆถัดมานะครับบอกว่า สองผัวเมียไม่น่ารักไม่น่าสงสารแล้วน่ะ ถ้าพูดดีทำดีคิดดีสิ่งดีๆน่ะก็คงอยู่ไว้เหมือนเดิมน่ะ คนเราดูกันเองนะถัดมานะครับบอกว่าพวกเขาทำตัวใหญ่โตมีคนอารักขาเพียบถัดมานะครับบอกว่าแสดงว่าลุงพลป้าแต๋นดังมากๆเนาะ ขนาดทนายถึงขั้นออกมาแถลงข่าวเลยน่ะเพิ่งรู้จักตามมาจากข่าวลุงพลและรู้ว่าทนายชื่อโนบิตะจริงๆนึกว่าพูดกันเล่นๆเลยนะตามข่าวดูนะคะถัดมานะครับบอกว่าดีแล้วค่ะกำลังหลงตัวเองน่ะไม่คิดถึงตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆว่ามีใครเข้าไปช่วยดังแล้วลืมหลังแนะอะไรก็ไม่มีผลสู้ถอยออกมาดีกว่าค่ะสู้ๆค่ะถัดมานะครับบอกว่าหมอปลาฟ้องกลับคดีหมิ่นประมาทได้ไหมเพราะคางคกไม่ยอมให้ตรวจสอบเครื่องที่ว่าความจริงเป็นของใครโดยมีเจตนาให้สังคมมองว่าหมอปลาคือคนละเมิดค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่คุณอุ๊บวิริยะได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ คนมันโง่และอวดฉลาดออกมาพูดก็พูดกลับกรอกพูดนักข่าวอีกอย่างพูดกับยูทูบเบอร์อีกอย่างนี่แหละที่เขาเรียกว่าคนมันสร้างเรื่องโกหกจนมันจำคำพูดของตัวเองไม่ได้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่ามันดิ้นมันแหกปากพูดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แปลกแต่จริงถัดมานะครับบอกว่าคนโกหกคนกลับกรอกถามห้าคนก็ตอบห้าอย่างถัดมานะครับบอกว่านี่ยังแอบคิดว่ามันคือฆาตกรตัวจริงถัดมานะครับบอกว่า เหมือนพูดกับหลวงพ่ออีกอย่างพูดกับพี่หนุ่มอีกอย่างใช่ไหมคะพี่อุ๊บถัดมานะครับบอกว่าเริ่มจากการโกหกมันก็ต้องจบแบบไม่เหลือใครถัดมานะครับบอกว่าหน้าตามันไม่น่าไว้ใจมันเล่นละครเก่งไอ้นี่อาจเป็นฆาตกรตัวจริงก็เป็นได้ถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่ไม่แน่นะครับ ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดจริงคนคนนี้น่ะโหคือรู้เลยว่าโกหกเพราะพูดไม่เหมือนกันชั่วจริงไรจริงถัดมานะครับบอกว่า วัวพันหลักเดี๋ยวก็ตายถัดมานะครับบอกว่าได้ยินมาว่านะมันบอกเป็นคนเปิดช่อง YouTube ให้พี่อุ๊บ ไหมอ่ะ มันท้าให้ปิดช่องไปเลย กูก็จะทำให้มันปิดช่องตัวเองเหมือนกันนะเพราะทีมงานหมอปลาเป็นคนเปิดให้มันน่ะ ถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะสุดที่จะบรรยายเห็นข่าวหน้าด้านหน้าดาราน่ะจะอ้วกถัดมานะครับบอกว่า โกหกสร้างภาพแถ นี่ใช่เลยดารา ถัดมานะครับบอกว่า โกหกคืองานประจำของมันนะคะพี่อุ๊บ ถัดมานะครับบอกว่า ป่วยเป็นโรคโง่ซ้ำซ้อนซ้ำซากด้วยนะ หน้าศาล ถัดมานะครับบอกว่า รางวัลตอแหลแห่งปีเอาให้มันค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า จริงที่สุด สตอจนไม่รู้ว่ามาจาก ส่วนไหน งงเองละเลยทีนี้น่ะ ถัดมานะครับบอกว่า องค์แม่ห่วงองค์แม่จังเลยต้องมาเปลืองตัวกับคนแบบนี้ ถัดมานะครับบอกว่า ดาราจำบทไม่ได้ค่ะคุณแม่ ถัดมานะครับบอกว่าคิดว่าอย่าลดตัวลงไปยุ่งเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าตำรวจยังบอกเมียมันเลยนะ ดารามันพูดไม่หมดจำไม่ได้เหรอครับ ถัดมานะครับบอกว่า ทุกเหตุการณ์มีครบทุกรส ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับทุกคนนะครับ ทำให้เราได้รู้จัก ว่าคนเราน่ะมองกันแต่ภายนอกไม่ได้ หรือว่าเอาความสงสารตัวเองเป็นประมาณน่ะ ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะ ประการครับ ทุกคนครับ มันมีทุกวันนี้น่ะ เพราะกระแสมันก็จบเพราะกระแสเช่นกัน ถัดมานะครับบอกว่าช่วงนี้พี่อุ๊บ หายเหงาเลยนะ ขยันสร้างเรื่องมาให้ด่ารายวัน ถัดมานะครับบอกว่าสร้างภาพให้สวย รวยเพราะแม่ยกและยูทูบเบอร์นักบุญทุนคนอื่น ถัดมานะครับบอกว่าคอยดูตอนจบศพไม่สวยแน่ ถัดมานะครับบอกว่าโง่งี่เง่าสุดจะบรรยายค่ะ